สวัสดีครับผมฟิล์มครับมาพบกับฟิล์มอีกแล้วนะครับวันนี้ฟิล์มจะมารีวิวของตัวรถคันข้างหลังฟิล์มนี่เอง คันข้างหลังฟิล์มนะครับคือรถรุ่น DBL XLT ครับเกียร์ธรรมดาราคา 889,000 บาทแล้วก็ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งเรียบร้อยแล้วครับใส่ล้อแม็กขอบ 20 นะครับเป็นดอกยาง all terrain นะ กระจังหน้า Ford Raptor นะครับเดี๋ยวฟิล์มจะพาเข้าไปชมทีละรายการนะแล้วก็ตัวสเปครถเขาว่ามีอะไรที่ได้เข้ามามั่งนะครับกับชุดแต่งที่เทพๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ โอเคครับเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้คือรถรุ่น XLT นะสีดำ4ประตูคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับค่าตัวเขาอีกทีอยู่ที่ 889,000 บาทคันนี้ก็มาพร้อมชุดแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าอันนี้ก็เป็นตัวกระจังหน้าตัวหนังสือ Ford นะ มีไฟ3ดวงนะครับเป็นไฟสีส้มเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุดครอบไฟ เดี๋ยวฟิล์มจะพาพี่ๆนะครับชมรอบรถกันก่อนสักหนึ่งรอบนะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ คันนี้ก็ใส่เป็นตัวล้อแม็กขอบ 20 นิ้วครับ เป็นล้อสีดำขีดเงินนะ มากับตัวยางโอตานิ เดี๋ยวไปดูเบอร์ยางกันนะครับ เดี๋ยวดูรอบรถกันก่อนนะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวสีดำนะ ก็มีตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว มีหมุดสีเงินนะครับ ชุดครอบไฟหน้าไฟท้ายอันนี้ก็มีมาแล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับคือ เอกลักษณ์ของตัว NextGen Ranger โฉมใหม่เลยนะครับ นี่ก็เป็นตัว เห็นไหมสัญลักษณ์ XLT เป็นตัวสีโครเมียมนะครับ เดี๋ยวป่ะนะฮะ เดี๋ยวไปเริ่มจากตัวหน้ากันก่อนเลยนะ เนี่ยไหมชุดเบ้ารองมืออะไรก็ใส่เสร็จสับเลยเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ตัวชุดฝากระโปรงนะครับข้างบนเนี่ยชื่อเต็มๆเขาจะเป็นในส่วนของตัว Aerodynamic อันนั้นนี่ก็คือพอรู้กันอยู่แล้วนะ มันจะมีลอนเว้าๆแบบนี้ครับโหสีดำคือเงามากแล้วพี่ดูใกล้ๆเลยฮะ อันนี้คือเงามากเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวนี้เข้าไปนะครับ ที่เปลี่ยนใหม่เข้าไปเลยจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าของตัวหนังสือนะครับ Ford ตัวหนังสือ FORD ตัวใหญ่แบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ ถอดของเดิมออกแล้วเปลี่ยนของใหม่ใส่เข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มตัวไฟจิ๋ว3ดวงเข้าไปครับเห็นไหม ถึงดวงอันนี้พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บหรือเราเปิดล็อกรถพวกนี้ครับไฟตัวนี้จะติดเพิ่มขึ้นมานะฮะ ระบบไฟหน้าของเขานะครับเขาจะเป็นตัวคือชื่อของเขาเนี่ยเขาจะเป็นตัว Multi Reflector นะครับเป็นระบบหลอดไฟแบบ LED นะครับเป็นไฟหน้า C cam ตัวนี้นะ แล้วก็จะเพิ่มเติมเข้าไปก็จะมีในส่วนตัวชุดครอบ ไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้ก็คำว่า Ranger เพิ่มเข้าไปนะ ระบบไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะติดตามองศาของพวงมาลัยนะครับเลี้ยวทางด้านซ้ายหลอดซ้ายก็ติดนะครับเลี้ยวขวาหลอดขวาก็ติดก็เสริมหลอดเข้าไปอันนี้จากโรงงานเข้ามาจะเป็นตัวชุดครอบแบบโครเมียมเข้าไป นี่คือเอกลักษณ์ของรถรุ่น XLT นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันด้านข้างตรงนี้ที่เพิ่มหล่อเข้าไปอีกก็จะมีในส่วนของตัวคิ้วล้อขนาด6นิ้วมีหมุดเงินนะฮะ คิ้วล้อตัวนี้ก็มีให้พี่เลือกกันอยู่ประมาณ3แบบนะครับเป็นแบบมีหมุดไม่มีหมุดหรือจะเอาเป็นแบบฟันเฟืองอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอยากเลือกเปลี่ยนเข้าไป คันนี้ ยกขึ้นจากเดิมเนี่ย2นิ้วนะครับยกขึ้น2นิ้วนะก็ใส่ตัวก้อนหนุนเข้าไปนะฮะ ก้อนหนุนจะอยู่ด้านในนะครับอันนี้ก็ขออภัยนะถ้ามันมืดไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับมันจะมีก้อนหนุนหัวโช้คเข้าไป เปีกนกใหญ่ๆแบบนี้อันนี้มาจากตัวโรงงานเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดล้อแม็กขอบ20นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กสีดำขีบเงินตอนนี้มากับตัวยางโอตานิ ขนาดยางเนี่ยจะได้ที่ขนาด33 คูณ 12.50 ล้อแม็กขอบ20นิ้วนั่นเองไหม ใส่เข้าไปแล้วรถดูหล่อมากๆเลยนะครับนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันอีกหน่อยนะครับ ด้านข้างชุดบันไดด้านข้างตัวนี้ก็อันนี้คือของโรงงานเขานะครับเป็นของโรงงานไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะ เบ้ารองมือตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มให้กับพี่ลูกค้าเข้าไปนะครับเบ้ารองมือนะ ราวหลังคาด้านบนอันนี้ก็ติดตั้งเสริมหล่อเข้าไปนะครับนี่ไหม เป็นงานสีดำด้านนะครับอันนี้เป็นงานแปะกาวแปะหล่อเข้าไปนะครับ นะเป็นงานแปะหล่อเข้าไป ด้านหลัง เห็นไหมครับคิ้วล้อ6นิ้วมีหมดแบบนี้ครับ ใส่แล้วดูรถของเราเนี่ย มันจะเป็นเหมือนทรงแบบ ออฟโรดเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าตามหลักจริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ตัวคิ้วล้อชุดนี้ล้อก็ไม่ยื่นนะเพราะล้อแม็กของเราเนี่ยมันเป็นออฟเซ็ตศูนย์ ออฟศูนย์ตัวนี้จะไม่ยื่นมาจากตัวนอกรถนะครับ <coughs> ชุดปีนกระบะนะครับปีนกระบะท้ายนะครับเอาไว้ปีนเก็บของพวกนี้ก็ XLT มีมาให้แล้วนะครับ ตัวชุดครอบไฟตรงนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้กับลูกค้านะครับเป็นชุดแบบโคมสีแดงแบบนี้นะฮะ เป็นโครงแดงแบบเต็มๆเลยนะครับเป็นระบบหลอดไฟแบบไฮโดรเจนนะครับ ด้านหลังกระบะก็นี่ไหม XLT เข้าไป XLT ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ว่าเขามีตัวกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นตัวกล้องมองหลังนะ โลโก้สีน้ำเงินนะครับ เบ้าเปิดกระบะท้ายใหญ่ๆแบบนี้มีไฟเบรกให้ดวงหนึ่งนะครับ เป็นไฟเบรกสีแดงเข้าไปเพิ่มเข้ามาปกติมันจะอยู่ทางด้านตัวหัวเก๋งด้านบนนู่น Next Gen ตัวใหม่ย้ายลงมาย้ายมาไว้ตรงท้ายกระบะเรียบร้อยแล้วครับ บันไดท้ายเป็นบันไดท้ายแบบ two step เป็นบันไดท้าย2ชั้นนะครับก็เป็นงาน สีเดิมกับตัวรถเขานะครับตัวนี้ก็เป็นตัวผิวดำด้านนะครับพื้นผิวดำด้านเข้าไปนะ ปั๊มคำว่า Ranger เข้าไปติดกระบะท้ายเข้าไปนะครับคือปั๊มเข้าไปเลยเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับรถรุ่น XLT ของเขานะครับ เปิดปิดง่ายนะครับมือสอดตัวนี้จะปลดล็อกทันทีนะครับล็อกรถแตะเบาๆนะฮะ ระบบด้านในของเขาก็นี่เลยครับ แผงประตูก่อนเลยนะครับแผงประตูจะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ เปิดปิดนะครับง่ายนะครับเปิดปิดตรงนี้นะครับ ระบบเป็นระบบแบบออโต้4บานนะครับปลดล็อกล็อกรถอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ พวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า 100% นะครับขนาดหน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยได้ขนาดที่ 8 นิ้วนะครับตรงนี้นะ เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว ส่วนหน้าจอตรงกลางเนี่ยครับได้ขนาดหน้าจอเป็น Sync 4A ขนาด 10 นิ้วนะครับเป็นขนาด 10 นิ้วนะก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยครับระบบของเขานะ มีระบบ Ford Pass มาให้แล้วนะครับ ปลดล็อกรถระยะไกลอันนี้ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดา 6 speed เข้าเกียร์ถอยยังไงครับดึงวงแหวนตรงนี้ขึ้น ดึงวงแหวนดันไปนะครับแล้วดันขึ้นไปข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังให้เรานะครับ เบรกมือเป็นแบบ manual อยู่นะครับจะไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าจะมีแค่รุ่น Wildtrak เท่านั้นนะครับ ตัวมือ ฝากระโปรงด้านหน้าเปิดตรงไหนนะครับฝากระโปรงด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของคนนั่งข้างๆนั่นเองนะครับ โอเค คร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะฮะ กับชุดของแต่งสำหรับคันนี้ก็แต่งไม่เยอะแต่ว่าแต่งออกมาแล้ว ดูหล่อมากๆเลยครับพี่ๆครับคันนี้นะครับ แต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับสีดำด้านใส่ล้อแม็กสีดำนะครับ ขีบเงินอย่างนี้มีคิ้วล้อขนาด6นิ้วมีหมดด้วยนะครับชุดกระจังหน้าก็ใส่เพิ่มเข้าไป นะครับเห็นไหม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของตัวรถ Next Gen Ranger สีดำคันข้างหลังของฟิล์มนะครับ ถ้าหากพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักเพจ inbox มาหาฟิล์มได้เลยนะครับหรือไม่จะโทรด่วนมาที่เบอร์ 0845795933 ก็ได้นะครับวันนี้ฟิล์มต้องขอลาไปก่อนกับรถ Next Gen สีดำแต่งหล่อคันนี้สวัสดีครับ